วันที่ 18 กรกฎาคม 64 โยโกฮามา เอฟ มารินอส สโมสรดังในศึกเจลีกญี่ปุ่นประกาศแต่งตั้งเควิน มัสแคต กุนซือชาวออสเตรเลียเข้ามาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่อย่างเป็นทางการสำหรับมัสแคต วัย 47 ปีเคยผ่านประสบการณ์คุมทีมเมลเบิร์น วิคตอรีในศึกเอลีกออสเตรเลียมาแล้วพาทีมคว้าแชมป์เอลีก 2 สมัยในฤดูกาล 2014-15 และ 2017-18 ซึ่งมัสแคตจะเข้ามาคุมทัพโยโกฮามา เอฟ มารินอสแทนที่อันเก้ เปอร์สเตโคกลูที่เพิ่งย้ายไปคุมทัพกลาสโกเซลติกในลีกสกอตแลนด์ทั้งนี้มัสแคตมีดีกรีเป็นอดีตกองหลังทีมชาติออสเตรเลีย เคยค้าแข้งกับสโมสรดังอย่างคริสตัลพาเลซ วูฟแฮมตัน และกลาสโกเรนเจอร์มาแล้ว